มาดิมาดิมาดิโดนลูกปืนพกลูกปืนพกไอ้นุมัน สูตรไม่ติดไม่เป็นไรเราไม่ตายเรามีอมตะ
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้อาจจะมีคำหยาบคายน้องๆหนูๆที่อายุต่ำกว่า 18 ปีควรใช้จักรยานในการรับชมนะคะ
โอเคครับก็สวัสดีกันด้วยนะวันนี้เราก็อยู่กันในเกม GTA V นะเราไม่ได้อัดเกม GTA V นานมากวันนี้เราก็จะมา ถล่มเมืองแบบ โคตรมหาถล่มมาแบบ ใช้สูตรเต็มระบบเลยนะท่านผู้ชมโอเค เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันในเมืองกันนะ เรามีตัวแรงมาด้วย เฮ้ย ปิดเพลงก่อน มีตัวแรงมาด้วย เดี๋ยวเราไปปั่นกันในเมืองนะ มีตัวแรงเดี๋ยวเราไปถล่มกันในเมืองท่านผู้ชมไปลุย ตรงไหนบ้างวะที่คนเยอะอะ เราไปหาที่คนเยอะกันก่อนนะ
A few moments later.
ตรงนี้แหละมา เราใช้สูตรกันก่อนนะท่านผู้ชมมา สูตรวิ่งเร็วนะ CATCHME แล้วก็กระโดดสูง HOPTOIT อ้าวมึงชนรถกูไอ้สัตว์ ชนรถกูไอ้เหี้ย ไปไหนไอ้สัตว์ชนรถกู ไปไหน เพื่อนมึงตายแล้วใช่ไหมไอ้เหี้ย เดี๋ยว ใช้สูตรเสกปืนกันก่อนนะ โอเคเราได้สูตรธรรมตะแล้ว ตำรวจมายังอ่ะ ตำรวจมายังไอ้เหี้ย มาทำไม อุ้ยชนหรอชนหรอ เหี้ยมันชนหรอเดี๋ยวดูสูตรนี้นะสูตรเต็มระบบเป็นรถหูฟัง สูตรเต็มระบบเราไม่ใช้อาวุธเลยนะ H O T H A N D S สูตรแบบเต็มระบบ ดูตำรวจนะ ดูตำรวจนะไอสัตว์ดูตำรวจนะไอ้เหี้ย อันนี้ในเกมเฉยๆนะไม่เกี่ยวกับเรื่องนอกนะ ดูดิ ใช้มือเปล่านะ ไอ้หมัดไม่โดนหมัดไม่โดนมาดิมาดิ มาดิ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  ไหนใครอยากแดก ส้นตีนก็มาอยากแดกส้นตีนก็มาเต็มระบบมาวันนี้ <laughs> ต่อยไม่โดน เฮ้ย โดนอะไรวะ นี่เป็นไงไอ้เหี้ยรถทับ ยิงทำไมครับตอนนี้ติด4ดาวแล้วท่านผู้ชมติด4ดาวมาทำไมมาทำไม มาทำไมโอ้โหแม่งกูล้มอะไรนักหนาเนี่ย มาดิมาดิ มาดิลูกซองเหรอหรือจะ สู้ด้วยหมัดเปล่า มาดิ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  มาดิ4ดาวไอ้เหี้ยล้มบ่อยที่หาย เดี๋ยว เราไปให้ตำรวจตามมานะไอ้เหี้ยประตูรถกูหายไปไหนเนี่ย หน่วย4ดาวหน่วยสวัสดิ์กำลังมาแล้ว มันตามมาไหมอุ้ยอุ้ยอุ้ย อย่าบอกนะยางแตกอะ ไปไหนไปไหนมาดิมาดิ ตำรวจตามมาแล้ว ไอ้เหี้ยมันกระตุกว่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง ใช้สูตรก่อน TURTLE ซ่อมรถก่อน มาดิตามมาดิสัตว์ตามมาดิกูชนนะมึงตายตำรวจเดี๋ยวกูชนไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแมปไม่โหลดไปไอ้สัตว์ ตำรวจอะได้ ต้องแดกลูกปืน HIGHEX นะ ดูปืนนะ หน่วยสวัสดก็หน่วยสวัสดเถอะดูลูกปืนเนี่ยปืนพกนะ ดูลูกปืนเดี๋ยวเฮลิคอปเตอร์เหรอเฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์เหรอเฮลิคอปเตอร์เหรอเฮลิคอปเตอร์เหรอ โอ๊ยไอ้เหี้ยรถกู มันอยู่ไหนวะ เฮลิคอปเตอร์เหรอ2นัดแตกนะเฮลิคอปเตอร์อะ มาดิตำรวจมาดิ มาดิ มาดิดูกระโดดสูงเน่กระโดดสูงด้วย มาทำไมครับมาทำไมครับคุณตำรวจมาทำไมครับ อุ้ยหน่วยสวัสด หน่วยสวัสดเราไม่ได้อัดคลิปแบบนี้นานแล้วนะ ตั้งแต่ปีที่แล้ว แม่งเพิ่งผ่านมาได้3วันปีนี้ <laughs> พูดเหมือนนานปีที่แล้ว แตก แตก เฮ้ยทำไมเครื่องบินมันบั๊กวะเฮลิคอปเตอร์บั๊ก ไปไหนโอ้ยไปไหน เราไม่ต้องใช้ RPG นะ นี่ ดูครับหมัดเดียวแตก หมัดเดียวแตก ไอ้เหี้ยทำไมมันกระตุกวะดูรถ ตอนนี้เราติด5ดาวแล้วนะท่านผู้ชมมาดิมาดิทำไมครับ ทำไมครับ ยิงยังไงก็ไม่ตายหรอก ยิงยังไงก็ไม่ตายหรอก มันกำลังลงมา มาดิลงมาดิ ลงมาดิ โอ้โหสู้เหรอฟันศอกแบบฟันศอกด้วยโดนด้วยส้นมือ เดี๋ยวเสกเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ มันสูตรอะไรแล้ววะลืมสูตรอะ
A few moments later.
นี่เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์มาแล้วเรียกเฮลิคอปเตอร์มาแล้ว มันเปลี่ยนลูกกระสุนไงวะ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยกูลืมไม่อมตะแล้ว เดี๋ยวลงจอดก่อนลงจอดก่อนแม่งไม่อมตะแล้วท่านผู้ชม แม่งไม่อมตะแล้วอุ้ย เดี๋ยว TURTLE เสกสูตรอมตะกันนะ PAINKILLER ไปเลย เฮลิคอปเตอร์เหรอเฮลิคอปเตอร์เหรอ โดนลูกปืนพกลูกปืนพกไอ้นุมัน ค้างเหรอมันค้างเหรอ เสกเฮลิคอปเตอร์ได้ไหมเนี่ย ตำรวจทำไม คิดว่าไม่เห็นเหรอ คิดว่าไม่เห็นเหรอ BUZZ ออฟ ไม่ได้ว่ะ แดกลูกปืนแดกลูกปืน อ้าว แดกลูกปืนแดกลูกปืน มาอีกไหม เดี๋ยว ยิงเฮลิคอปเตอร์เต็มระบบ โอ้โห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 ขึ้นมาได้ BUZZA โอเคไป เฮ้ยเดี๋ยวเฮลิคอปเตอร์มา ทำอะไร ไป ไปกันนะท่านผู้ชม สูตรไม่ติดไม่เป็นไรเราไม่ตายเรามีอมตะ เราไม่ตายนะ เราไม่ตายนะท่านผู้ชม เฮ้ยเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์กูโอ้โห มาดิ มาดิมาดิ มาดิมาดิมาดิ มาดิมาดิ มา หมัดเปล่า อุ้ย คุณคนสวยมาเที่ยวเหรอ คุณมาเที่ยวเหรอ ลงมานี่หน่อย คุณมาเที่ยว คุณมาเที่ยวเหรอ คุณมาเที่ยวเหรอ คุณตำรวจทำอะไรดูรถคุณระเบิดนะเดี๋ยว รถคุณระเบิดนะ คืนสยอง2 รุม 1อ่ะมาดิ คืนสยอง2 รุม 1อ่ะ ไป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 เราเจอรถแรงด้านหน้าฮะ ไป อุ้ย เมื่อกี้เจอรถไถอ่ะ ไอสัตว์ จะวิ่งไปไหน ทำอะไรคุณตำรวจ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  แต่แม่งยิงไม่โดนว่ะ แตก แตก มาดิใส่แม่งหมด มัดรวมมันมาเลย แม่งเราขึ้นไปได้ไหมวะ โอ้ แม่งขึ้นไม่ได้วะ โอ้โหขึ้นไม่ได้เว้ย ทำอะไร ทำอะไรทำอะไรแดกลูกปืนเปล่า ทำอะไร เฮ้ยเฮ้ย TURTLE ไปรถดับแล้วไฟดับแล้ว เฮ้ยคันเหลืองสวยว่ะ มันมีสีอะไรบ้างเนี่ยเฮ้ยสีเทาก็สวย สีเทาก็สวยสีเทาก็สวย สีเทาก็สวยสีเทาก็สวย สีเหลืองสวยว่ะ สีเขียวก็สวย เอาสีเขียวดีกว่าแม่งถูกชะตา <laughs> ไม่ได้แดกหรอก เฮ้ยสีเหลืองสวยอ่ะสีส้มสีแดง เดี๋ยวถอยถอยก่อนยิงไม่โดน แตกไป แตก ไอ้เหี้ยชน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  มาดิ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 คอมกูจะพังแล้วเนี่ย คอมกูจะพังแล้วเนี่ย เฮ้ย นายเก่าเหรอ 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 วิกูเก่าเหรอ ปีนเปล่าอ่ะระเบิดได้นะเว้ย เฮ้ย มีสระน้ำด้วย ว่ายน้ำเล่นได้ไหมวะ แม่งสระเท่านี้แม่งว่ายไม่ได้หรอก มาดิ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  หมัดเดียวจอด หมัดเฮ้ย ลืมสูตรมันหมดท่านผู้ชมสูตรมันหมดแม้แล้วเอาเท่านี้ก็ได้ วันนี้ไม่มีอะไรมากหรอกมาถล่มใช้สูตรแบบเต็มระบบ ไม่เป็นไร โอ้โหฝนตกแล้วครับท่านผู้ชม CATCHME คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากอะ HOPTOID โอเค คลิปนี้ก็มาถล่มเมืองเฉยๆแล้วท่านผู้ชมไม่มีอะไรมากแล้วก็ ไว้เจอกันคลิปหน้านะท่านผู้ชมครับแล้วเจอกัน สวัสดีครับบ๊ายบาย
Na festa do fim de semana.